ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผม วันนี้นะครับ ผมจะมาตัดผึ้งร้างนะครับผมนี่ครับ รังที่ผมตีวันนั้นนะครับผม แล้วก็ เขาจะหนีอยู่แล้วนะครับ วันนี้กลับมาดูนะครับ เหลือแค่รังเปล่านะครับผม นะครับ สวยนะครับ อันนี้ผมจะตัดเอานะครับผม เราทิ้งรังหนีแล้วนะครับผม หัวน้ำใหญ่นะครับผม นี่ครับสวยนะครับ ไม่รู้จะเอากลับบ้านได้หรือเปล่านะครับผม โอเคครับเดี๋ยวตัดเอาครับผม อ่ะครับตอนนี้นะครับผม ก็ตัดลงมาเรียบร้อยนะครับผม นี่ครับ ไม่รู้ว่าจะเอากลับได้หรือเปล่านะครับ นี่ครับผม ใครมีวิธีเก็บไว้ได้นานๆนะครับช่วยแนะนำด้วยนะครับผม ก็ อยากเก็บไว้นะครับผมแต่ มันเก็บไม่ได้สักทีนะครับเพราะว่ามันเป็นขี้ผึ้งนะครับผม พออากาศร้อนหน่อยนะครับ มันก็ ละลายนะครับ แล้วก็ร่วงนะครับผม ผมเคยเก็บไว้แล้วนะครับ แต่มันเก็บไม่ได้นานนะครับผม ก็ ไม่รู้ว่าเขาจะเอาไปทำอะไรได้มั่งนะครับผม ครับ ส่วนมากผมไม่ค่อยเอานะครับผมเพราะมันเก็บไม่ได้นะครับ นี่ครับผม ก็เคยมีคนขอซื้อนะครับ รังผึ้งร้างนะครับผม แต่ผมไม่รู้จะเอากลับยังไงนะครับ นี่ครับ ก็ กว่าจะถึงบ้านนะครับ เละนะครับผม ไม่อยู่สภาพเดิมนะครับ แต่ว่านะครับก็มีคน อยากได้เอาไปทำยานะครับผม แต่ต้องเป็นผึ้งร้างเดือน 5นะครับผม ก็ช่วงนั้นก็ไม่ค่อยมีผึ้งร้างนะครับผม นะครับ ฝนเริ่มลงเม็ดแล้วนะครับผม วันนี้ก็ออกมาตามผึ้งเหมือนเดิมครับแต่ว่านะครับอากาศมันครึ้มนะครับฝนตกนะครับผม ไม่มีตัวผึ้งนะครับ ครับฝนเริ่มลงเม็ดแล้วนะครับผม ก็เลยกลับมาดู รังที่ผมตีวันนั้นนะครับ จะทิ้งรังอยู่แล้วนะครับผม กลับมาดูก็ทิ้งรังไปแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็เลย อยากได้รังนะครับผม ไม่รู้ว่าจะกลับบ้านยังไงนะครับ โอเคครับผมขอบคุณที่ชมคลิปนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ